มาเล่าถึงเรื่องของ Nissan Kick นะครับ ซึ่งเป็น รถยนต์ ที่เขาระบุว่าใช้ระบบ e-power นะครับ e-power คืออะไร e-power ก็คือระบบที่ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า Nissan Kick มีสิ่งที่แตกต่างไปก็คือเรื่องของการใช้เครื่องยนต์ มาช่วยปั่นไฟนะครับ ทำให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นจะต้องไปจอดชาร์จหรือใช้เวลาชาร์จที่ไหน Kick มีเครื่องปั่นไฟเพื่อ ชาร์จไฟเข้าระบบแบตเตอรี่นำไปใช้งานในระบบขับเคลื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ สิ่งที่หลายคนข้องใจสำหรับ Nissan Kick ก็คือ อ้าวแล้วมันขับเคลื่อนเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง Nissan Kick มีระบบขับเคลื่อน หรือหลักการง่ายๆ ก็คือใช้มอเตอร์ไปหมุนล้อเท่านั้นเองนะครับ เหมือนกับรถไฟฟ้าทั่วไป การใช้งานคันเกียร์ก็เพียงแค่ดึงเข้ามาที่เกียร์ D นะครับ มีเกียร์ N แล้วก็มีเกียร์ R ให้เราใช้งานเหมือนรถยนต์ปกตินะครับ feeling ของการขับ การขับเคลื่อน มันก็คือรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นข้อได้เปรียบของมันก็คือแรงบิดที่เริ่มต้น ก็มาเลย คำว่าเริ่มต้นก็มาเลยหมายถึงว่าเมื่อคุณเข้าเกียร์ D คุณกดคันเร่ง นั่นแรงบิดก็คือมาเต็มนะครับ เพราะมอเตอร์ไฟฟ้าแรงบิดคือจุดเด่นของเขานะครับ แรงม้าไม่จำเป็น ถามว่าไม่จำเป็น ไม่จำเป็นจะต้องไปสูงเป็น สองร้อย แรงม้าหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่จำเป็น นะครับ แรงบิดที่ใช้ในการขับเคลื่อนนี่จำเป็นมากกว่าสำหรับรถไฟฟ้านะครับ การตอบสนองต่อคันเร่งนะครับ Kick มีให้เลือกก็คือ normal mode นะครับ eco mode แล้วก็ sport mode ถ้าพูดถึงการใช้งานในเมืองใช้งานทั่วๆไปนะครับ คุณเข้าแค่ ระบบ normal mode หรือ e mode eco ก็ใช้ได้นะครับ e pedal ก็คือ เป็นระบบที่ช่วยคล้ายๆกับ เป็น engine brake มันก็คือจะหน่วงความเร็วของรถ ระบบนี้เนี่ยช่วยให้คุณไม่จำเป็นจะต้องยก เท้าไปแตะเบรก หมายถึงว่าคุณกดคันเร่ง ถอนคันเร่ง รถยนต์ก็ชะลอจนถึงขั้นหยุดนะครับจนเรียกว่าจนถึงขั้นหยุดได้เลย นะครับทำให้คุณไม่จำเป็นจะต้องสลับเท้าไปมาเบรกไม่จำเป็นจะทำงาน มอเตอร์มันช่วยดึงให้ นะครับ จะให้งานในเมืองคล่องตัวไหมคล่องตัวมาก นะครับ เพราะว่าแรงบิดที่มันมหามหาศาลนี่เองทำให้การขยับเขยื้อน การวิ่งไปในบนเส้นทางที่มีการจราจรติดขัดมันทำได้ง่ายนะครับ ขยับตัวนิดนึงคุณก็แตะคันเร่งนะครับ ถามว่าพอวิ่งไปใน เส้นทางที่มัน โล่งและเราต้องการอัตราเร่งหรือจะแซงหรือจะอะไรอยู่ข้างหน้า คุณปรับไปที่ Sport Mode นะครับคุณก็จะได้อัตราเร่งที่มันเร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณจะขับสบายๆคุณก็อยู่ normal mode ไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งอะไรกับมันเข้าที่เป็นเกียร์ดีเฉยๆ นะทีนี้ เรื่องของ e-power มันก็คือจบอยู่ที่ การขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า อยากจะบอกว่าพวงมาลัยของ Kick เนี่ยเป็นพวงมาลัยที่ค่อนข้างจะ ปรับจูนมาได้ดีนะครับมีความ smooth มีความ จัดให้เขาเรียกว่าน้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยเหมาะสมในทุกสภาพการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นในเมืองบนความเร็วสูงน้ำหนักพวงมาลัยจะออกมาพอดี นะครับ แม่นยำคำว่าแม่นยำคือคุณไม่จำเป็นจะต้องไปคอยเลี้ยงพวงมาลัยวิ่งความเร็วเท่าไหร่คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปแต่งพวงมาลัยจับนิ่งๆมันจะมี feeling เดียวกับพวงมาลัย power ที่เป็นไฮดรอลิกในรุ่นเก่า ถ้าคนที่เคยขับไฮดรอลิกมาจะเข้าใจ นะครับ ในยุคแรกๆของพวงมาลัยที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้ามันก็จะต้องคอยเลี้ยงพวงมาลัยอยู่ตลอดเวลาแต่คลิกไม่เป็นแล้วนะครับคลิกนิ่งมากแล้วก็แม่นมากคุณขยับไปมุมไหนรถก็เลี้ยวไปมุมนั้น นะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงล่างหรือระบบการสะเทือนคลิกให้ดีในสนามถนนประเทศไทยดีกว่าเอางั้นดีกว่าถนนประเทศไทยคลิกไปได้หมดนะครับไม่ไม่ลำบากไม่กระแทกกระทั้นอะไรมากมายนะครับ รองรับได้ขับสนุกนะครับในโค้งในอะไรนี่ระบบช่วยเหลือ ที่เขาออกแบบมาใช้ได้นะครับสนุกสนาน การเข้าโค้งการออกจากโค้ง คันเร่งหรือ มอเตอร์ตอบสนองคุณได้รวดเร็วนะครับแม่นยำอย่างที่เล่าให้ฟัง สิ่งหนึ่งที่ที่ขัดใจอยู่นิดนึงก็คือตำแหน่ง ของคนขับ เบาะมันมันสูงไปนิดนึง ทำให้ความรู้สึกเนี่ยมันไม่เป็นรถเก๋ง นึกออกไหมฮะมันไม่เตี้ยมุมมองหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ ที่เป็นรถเก๋งอ่ะ มันจะกลายเป็นรถ เอส ยู วี ซึ่งจริงๆมันก็คือ เอส ยู วี นั่นแหละแต่แต่ความถนัดของเราเราอยากจะให้มันเตี้ยอีกนิดนึงเท่านั้นเอง เท่านั้นเองจริงๆนะที่ยังยังติดอยู่ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็โอเคการออกแบบเนี่ยมันก็แล้วแต่ของแต่ละคนที่จะชอบแบบไหนใช่ไหมอันนี้เราว่ากันไม่ได้แต่ถ้าพูดถึง feeling การขับขี่ผมบอกได้เลยว่า Kick e-power แล้วก็ e-pedal ตอบสนองความต้องการของคุณได้แน่นอน ในราคาที่ไม่เกินล้าน คุณได้เทคโนโลยีระดับนี้ นะฮะ อีกอย่างเออ ลืมพูดไป สำหรับเครื่องยนต์สันดาป บางคนอาจจะบอกว่า โอ้ มันจะทนทานไหม เอ่อ คุณลองนึกถึงดูว่าเครื่องยนต์เขามีหน้าที่แค่ปั่นไฟ ถูกไหมครับ ปั่นไฟในที่นี้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องไปปั่น รอบสูงตลอดเวลา เมื่อคุณใช้ความเร็วต่ำ ความเร็วที่ไปเรื่อยๆในเมือง เครื่องยนต์อาจจะไม่ต้องทำงานก็ได้นะครับ ในช่วงสั้นๆ นั้นหมายความว่า เครื่องยนต์เนี่ยก็จะลดการสึกหรอ เวลาที่คุณขับรถเร็วๆ มันก็อยู่ในระดับที่ไม่ใช่ที่ หกพัน ห้าพัน เหมือนที่เราขับรถเครื่องยนต์ที่เป็น เครื่องสันดาปภายในธรรมดานะครับ พวกนั้นเนี่ยรอบก็จะขึ้นสูงแต่สูงแต่สูงอยู่ตลอดเวลา แต่คลิกไม่เป็นอย่างนั้น คลิกเนี่ย ไปเน้นที่ไฟฟ้า เครื่องยนต์มีหน้าที่แค่ปั่นไฟ เพราะฉะนั้นการสึกหรอ เอ่อ ความสิ้นเปลืองก็จะน้อยหน่อย แต่ถ้าพูดถึงความสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของคลิก เอ่อ ถ้าการใช้งานในปกติ ใช้งานในสภาพปกติจริงๆ เอ่อ คุณตีเคลมไว้ว่าอยู่ที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ ดี ดีกว่า Eco Car ที่ใช้งานทั่วไปในเมือง นะครับ Eco Car เครื่อง พันสองร้อย ผมบอกได้เลยว่าเรทมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ถึง สิบห้า ไม่เกินนั้นสำหรับในเมือง นะครับ นอกเมืองโอเค คุณอาจจะลงไปได้ถึง สิบเจ็ด สิบแปด หรือ สิบเก้า แต่คลิกเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ถ้าคุณขับเนียนๆ คุณก็ขึ้นหลัก ยี่สิบ ขึ้นไป หนึ่ง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง บาทนะครับ ประเด็นอยู่ที่ คนบอกว่า อ้าว ถ้าอย่างนั้นคลิกมันก็ยังต้องเติมน้ำมัน ใช่ แล้วถ้าคุณขับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟฟ้ามาจากไหน คุณก็ต้องไปเสียเงินค่าไฟฟ้าถูกไหมครับ และค่าไฟฟ้า สาม เฟสนี่ไม่ใช่ถูกนะ คุณไปดูเรทให้ดีนะครับ Nissan Kick แตกต่างที่คุณขับไปไหนก็ได้ ในประเทศไทย ที่ไหนก็ได้ที่ยังมีน้ำมันให้คุณเติม นะครับ แต่สิ่งที่คุณได้ก็คือแรงบิด ของรถไฟฟ้า นี่แหละครับคือความแตกต่าง อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจ น่าใช้แล้วครับ เก้าแสน กว่า โอเคนะครับ สวัสดีครับ